สวัสดีครับ พบกับรายการ iToolMart และ Lab ขี้โม้นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวสว่านนะครับ เป็นตัว สิบสอง โวลต์และ สิบจุดแปด โวลต์นะครับ สว่านประเภทนี้นะครับ มีลักษณะพิเศษคือเล็กและเบานะครับ เชื่อว่าทุกท่านก็คงจะมีกันและมีครบกันหมดแล้วนะครับ สว่านที่เราจะนำมารีวิววันนี้นะครับ เป็นสว่านกระแทกนะครับ เกือบทั้งหมดนะครับ ยกเว้นตัว DeWalt ตัวนี้นะครับ ตัว DeWalt ตัวนี้กระแทกไม่ได้นะครับ แต่เราเอามารวมกลุ่มกัน เพราะว่าเรทราคานั้นค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ เรามาเริ่มตัวแรกกันก่อนเลยครับ สว่าน DeWalt นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นสว่านที่เจาะกระแทกไม่ได้ มีระบบอยู่ สอง ระบบนะครับ คือขันและเจาะนะครับปกติในแพ็กเกจนะครับ จะมีแบตให้ สอง ก้อนนะครับ ปริมาณแบตก็คือ หนึ่งจุดสาม แอมป์นะครับ พร้อมแท่นชาร์จนะครับผมสำหรับตัว DeWalt นะครับสำหรับตัว Makita เอช พี สามสามสาม ตัวยอดฮิตตัวนี้นะครับ จะเป็นลักษณะของเจาะเจาะกระแทกและขันนะครับสามระบบนะครับ ตัวนี้ให้แบตเตอรี่มา สอง ก้อนนะครับ ความจุ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับ พร้อม hard case นะครับสำหรับตัวต่อไปนะครับ เป็นตัวท็อปของสว่าน สิบสอง โวลต์นะครับ Makita เช่นกันนะครับ เอช พี สามสามสอง ครับผม สามสามสอง เนี่ยพัฒนาขึ้นมาก็คือมอเตอร์จะเป็น brushless นะครับไร้แปรงถ่านนะครับ ตัวนี้แพ็กเกจที่ให้มาก็คือแบต สิบสอง โวลต์นะครับ หนึ่งจุดห้า แอมป์สองก้อน พร้อม hard case เช่นกัน มาถึงตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ครับ MILWAUKEE นะครับ บี พี ดี นะครับ เอ็ม สิบสอง ตัวนี้เป็นสว่านระบบกระแทกเช่นกันครับ ถ้าท่านสังเกตดีๆนะครับ ตัวนี้หัวจะเป็นเหล็กนะครับ ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักพอสมควร แต่ตัวนี้มีแปรงถ่านนะครับ แล้วก็ตัวนี้แพ็กเกจที่ให้มานะครับ จะเป็นตัวเปล่านะครับ จะไม่มีตัวเต็มขายนะครับ ตัวเปล่าก็ต้องซื้อแบตเตอรี่และแท่นชาร์จเพิ่มเข้ามานั่นเองนะฮะ ตัวต่อมานะครับที่เราจะนำมารีวิววันนี้ก็คือ Bosch นะครับ รุ่นเริ่มต้นก็คือ จี เอส บี หนึ่งสองศูนย์ ขีด แอล ไอ นะครับ ตัวนี้ทั่วๆไปก็คือลักษณะจะเป็นสว่านกระแทกที่ทำได้ สาม ระบบนะครับ แพ็กเกจที่ให้มาก็จะมีแบตเตอรี่ สอง ก้อนนะครับ พร้อมแท่นชาร์จนะครับ แบตเตอรี่ขนาด หนึ่งจุดห้า แอมป์เช่นกันนะครับ แล้วก็มาพร้อม hard case นะครับ ส่วนตัวสุดท้ายของเราที่จะนำมาประชันกันวันนี้นะครับ ก็คือ จี เอส บี หนึ่งสอง วี ขีดสามศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็น brushless motor นะครับ แล้วก็แท่นชาร์จที่แถมให้เป็นแท่นชาร์จแบบเร็วนะครับ เป็น hard case ด้วยครับ แบตเตอรี่ที่ให้มาเป็น สอง แอมป์นะครับ สอง ก้อนครับผม เดี๋ยวเราจะดึงสเปคทั้งหมดที่จะมาประชันกันวันนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลองชั่งน้ำหนักนะครับ จากแบตเตอรี่ที่แถมมาในแพ็กเกจนะครับ ว่าแต่ละตัวเนี่ยน้ำหนักในการถือและใช้จริงน้ำหนักเท่าไหร่ไปดูกันเลยฮะ ชั่งน้ำหนักเสร็จแล้วก็มาพบกับการวัดแรงดันไฟนะครับ ทุกตัวเนี่ยแรงดันไฟจะอยู่ที่เป๊กเขาเขียนมา สิบสอง โวลต์นะครับ ส่วน DeWalt จะเขียนมา สิบจุดแปด โวลต์ เดี๋ยวเราไปลองไปวัดกันจริงครับว่าแรงดันไฟเท่าไหร่ไปดูกันครับ ต่อไป Ergonomic นะครับสำหรับการจับนะครับมือผมไซส์เป็นแบบเอเชียนะครับผมรู้สึกว่าจากที่ผมจับ หก ตัวเนี้ยผมรู้สึกว่า DeWalt และ Makita ครับค่อนข้างจับถนัดที่สุดนะครับจับถนัดเหตุผลก็น่าจะเป็นเพราะว่าแบตเตอรี่เป็นแบบสไลด์นั่นเองนะครับทำให้พื้นที่ในการเสียบของแบตเตอรี่เนี่ยน้อยแล้วตรงนี้ก็เลยจะโค้งเว้านะครับตามลักษณะการมือจับทำให้มันเล็กลงครับผมรู้สึกว่าจะจับถนัดกว่า Bosch และ Milwaukee นะครับอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวเดี๋ยวเราจะมาดูสมรรถนะของสว่านแต่ละตัวนะครับซึ่งผมจะนำมาขันสกรูเจาะไม้เจาะเหล็กและเจาะปูนนะครับไปดูกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการเจาะประชันกันทั้งสามตัวดูไปแล้วคราวนี้ผมมีเครื่องมือสำหรับการวัดแรงบิดนะครับว่าแต่ละตัวแรงบิดสูงสุดเท่าไหร่ไปดูกันครับ ต่อไปเราจะไปดูระยะเวลาการใช้งานของแบตเตอรี่ที่ให้มาของแต่ละตัวนะครับจริงๆแล้วสำหรับตัว MILWAUKEE นะครับเรา test ด้วยการใช้แบตเตอรี่สองแอมป์นะครับซึ่งสามารถซื้อในลักษณะแบตเตอรี่เพิ่มได้ในขนาดสี่แอมป์และหกแอมป์นะครับเดี๋ยวเราไปดูแต่ละตัวนะครับว่าการใช้งานนานเท่าไหร่ไปดูกันเลยฮะ เมื่อระยะเวลาในการใช้งาน test ไปแล้วนะครับต่อไปก็จะมา test เวลาชาร์จของแต่ละตัวจากแท่นชาร์จที่ให้กันมานะครับไปดูกันเลยครับ ครับผมหลังจากเทสกันไปหกตัวนะครับทุกท่านก็อาจจะมีสว่านในใจของคุณแล้วนะครับดังนั้นเดี๋ยวผมจะสรุปคร่าวๆจากตารางนี้นะครับสักครู่ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับสว่านหกตัวสำหรับคลิปนี้จาก Lab ขี้โม้ที่เราตั้งใจเทสให้คุณนะครับสว่านไร้สายเนี่ยมันเหมือนเป็นของคู่กายของทุกท่านนะครับซึ่งช่างสักคนหนึ่งเนี่ยจะต้องมีติดตัวไว้แน่นอนนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมและทีมงาน Lab ขี้โม้นะครับจะขอตัวลาไปก่อนเทปหน้าพบกันสวัสดีครับถ้าจะดูสว่านตัวท็อปของประเทศไทย กดตรงนี้ครับ ถ้าจะดูการทดสอบสว่านจีนและสว่านแพงกดตรงนี้ครับ